เครื่องยนต์รถ ATV Rider 150 ขุมพลังของ Rider 150 เป็นเครื่องยนต์ที่ผลิตจากบริษัทชงชิ่ง Aerospace Bashan Motorcycle Manufacturing Company Limited ผู้ผลิตเครื่องยนต์อันดับต้นๆของประเทศจีนเลยนะครับ ผลิตเครื่องยนต์ไบซันนะครับ 4 จังหวะ 1 สูบนะครับ โมเดล JLI PS7 QMJ ความจุของกระบอกสูบเนี่ย 149.2 cc ลูกสูบนะครับ คูณด้วยระยะชัก 57.4 คูณด้วย 57.8 นะครับ เป็นแบบ square stroke แรงอัดในกระบอกสูบนะครับ 10:1 ครับ แรงม้า 5.8 กิโลวัตต์ที่ 7,500 รอบต่อนาที แรงบิด 8.7 นิวตันต่อเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาทีครับ ระบายความร้อนด้วยอากาศโดยกังหัน jet cool นะครับ จุดระเบิดด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ CDI จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยคาร์บูเรเตอร์ครับนะครับสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเพลาบาลานเซอร์ไม่จำเป็นต้องมีเพราะเป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็ก น้ำมันหล่อลื่นใช้เกรด SAE 40W เฉพาะของจักรยานยนต์เท่านั้น การไต่เนินลาดชันนะครับ ตั้งแต่ 0 ถึง 30 องศาครับ ทั้งหมดนี้นะครับ คือข้อมูลเครื่องยนต์ของ ATV Rider 150